สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนเช้าจ้า กำลังเช้ากำลังสวยพี่น้องเช้าแต่แบบว่าเริ่มไปสวยสวยหั้นนะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อซ้ำนาเนาะเกี่ยวข้าวมื้อสุดท้ายแต่ว่าคนหายไปเบิดเลย <laughs> จากสิบสามสิบสี่จากสิบเอ็ด
สบายดี
เหลือสองสี่เหลือหกเจ็ดคนพี่น้องเอา
กันหลายคนมันสิแล้วไว้เพิ่นว่า
มันสิแล้วอยู่บ่ซะนี่นะ
เออให้มันเหลือซ้ำนี่มันจึงนั่นแล้วแน่
กำลังเว้ากันเมื่อวานนี่เนาะ แต่กี้ว่ายันมันแล้วไวตื่นยามมื้อเช้ามาบ่มีไผมาเลยสวอน <laughs> มันคือจึ้งแท้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มิดแองแสงเจ้าของหน้ามิดแองแสง
ปกหะไปแค่นี้แหละ
นี
สบายดีพี่น้อง
่ อีแม่เราปิดหน้าปิดตาบักคักใส่หมวกใส่วอมนะจ๊ะ
ย่านดำเพนเนาะเห็นได้มันแดด
<laughs>
ย่านแดดใหม่
มื้อนี้นะ
แต่จึงได้มันก็หนีบ่ได้หรอก
ผัวหายเบิดจ้าเนาะแม่รุ่นกับผัวหาย ป้าแหล่กับผัวหาย แม่วอนกับผัวเสีย
ไปมาเช้า
ไปมัดเข่าแล้วเนาะ ก็เห็น เอฟ ซี เม่นบอกว่าวันที่สี่ที่หานะพายุสีเขาพอโนเมยแล้วลงมามัดเข่าตั้งแต่ตีหาผู้มือเศร้านี่นะเออ ก็เลยเบิดเลยพี่น้อง เห็นเพิ่นบอกซ้อนเลยบอกว่า พายุสีเขาอย่างหนักหน่วงว่าสั่นฝนสิตกเนาะ พอน้องเมยแล้วลงมามัดตั้งแต่เช้าๆแล้วก็สวยมากก็เริ่มไปเบิดเลย ไปมัดเขาสี่คน มีแต่ลุงขายนี่แหละเพิ่นบนี้แต่แอวเมียเพิ่นนั่นอืมเมียเพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นกลับมาเกี่ยวน้ำพี่น้องเพิ่นบ่ไป
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
แม่นอยู่แล้ววางนี่แล้ว
เพิ่นบ่ไปมัดเขาได้เกี่ยวเขางมป่าเนาะ
อืม
ไม่ใช่
เมื่อวานในซุมเฮางมแหละได้บักหลายหนึ่งได้เครื่องถังเลย
พอเห็นได้บางคน
เขากับประมาณนี้แหละพี่น้องปีนี้นะเขาอยู่พายมันบ่งามปานใดเนาะนี่
อ่า พอคิดว่ามาเอาได้รุ่นกับผูผมใส่อยู่
มาต้องมาแต่ง ปกตินะเขาพายนี่สีงามแต่กับพายหลุม
แรงจะมาคือเขียดที่หน้ามือหันคือเขีย
อ่า
ป๊าดมีแต่หอยหมามาถล่มแถวนี้นะ
มกแต่น้ำไม่ดอกเนาะ
มันมาเลาะกินปลากลางคืนนะคือสิบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเดือนแจ้งเนาะ
อีมี่เห็นตีไม่แต่กี่ตก
กลางคืนเดือนแจ้งนะจ๊ะ
เออมันคือดังนี่มีแต่ขี้ตุ่ม
มันมาหาป่า
อ่า
นั่นดิ ยังเท่านี้ละค่ะมือซ้ำหน้าแท้ๆเพราะว่าหายเบิดหายแม้แต่อำมาลาเนาะ
โอ้
อุตส่าห์สัญญากับลุงไข่ไว้ว่าซุมเพิ่นสิพากันหาตู้ลงมา
เออ มา ป่าอยู่นี้
สิงมป่าสิเผาป่าสิเอาเบียร์มากิน
ตายเลือดตะเขียดที่น้
ผลสุดท้ายนะห้อยกับบ่เห็นอำมาลาเอ้ยมาซ้ำแม่เอื้อยเอ้ยพายเจ้านี่เขามาต้องมาแต่ง
เพิ่นว่า เอาเต่าลงมาคุกคามเพิ่นว่า
เฮาว่าแล้วอย่าไปหาวางแผนกับเรา <laughs> บ้ายังไหวกับบ่อยู่ไปรีบๆ
ยังยังไม่ดีอยู่ยังคืนเอาเบียร์มาส่งลังหนึ่งวะ
เออเมื่อคืนนี้เพิ่นเอาเบียร์มาส่งให้อยู่พี่น้อง แล้วก็คือ
ก็เธอไปเลยแล้วกันแล้ว
จะขอดใส่ดอก
ตามนั่นแหละ
คุณได้รับนี้
หรือว่าลันแต่ว่าเฮามาในเฮือนเห็นรถคันสีแดงได้แล้วนอนทันได้ตื่นบ่จัก
รับอยู่เหมือนกันรถไฟสีแดงก็มาแล้วกันเนาะ
เห็นรถจักรนะตามภาษาแล้วหั่นล่ะ ก็ชีวิตคนโสดเราบ่มีครอบบ่มีครัวก็ ก็ม่วนก็หยัง
เลิกกันยังวะ
พวกมีผัวก็มาหาเกี่ยวข้าวอยู่นี่แล้วเนาะปะแหละ
สัน กินสำหรับสันสอบเดียวกับกุ้มกินจ้าเป็น
<laughs> เออแล้วว่าเราน่ะบ่เฮ็ดนาก็กุมกินนะจ๊ะ พี่เอ้ยน้องหลายบ่ได้อึดบ่ได้อยากบ่ได้อึดผู้มาเกี่ยวข้าวให้ก็สำบายตัวเราก็ซ้ำสิไป
ใหญ่ย้อนเฮือนดีพี่ย้อนเฮือนดอง
<laughs> เราสิว่าอีอันนี้มันมาจมใส่เราอีกแหละ โอ้ยก็ว่าลิ้นว่าหยังนี่แหละพี่น้อง ตามภาษา ปกติก็กัดกันอยู่แล้วเนาะ เอออดีตได้ซ้อนกับอำลาบ่ค่อยบ่ค่อยเว้าดีนำกันมีแต่ด่ากันโลดยามเว้ากะ นี่แหละ
ไหลกบไม่ไหลยังน้องมากระโดดกระโดดจะจะหยาลง
เบิ่งปลาแหล่เกี่ยวเขานี่พี่น้องอืม
มองไป
อย่าไปเว้าอีหยังหลาย
โอ้โหจะทางหลัง
จับตาดูให้ดีมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นคืน
แล้วก็อาจสิเป็นคลิปสุดท้ายบ่จักว่า
มัน มันยังต่อเพื่อน
เมื่อเมื่อคืนนี่เขามอนเขากับ
คลิปเกี่ยวเขาได้ล่ะ
ข้ามแล้วลงมา
เพราะว่าพริบตาก็คือแล้วเบิดเลยได้นี่
ข้ามมากับปวดลงมาของเขา
มาเด้อเกี่ยวข้าวเด้อมาเด้อมาซ้ำนา มือสุดท้ายท้ายสุดของปีแล้วเด้อนี่นะ
ปีหน้าผ้าไหม้ไปแล้วบาทนี่
ปีหน้าผ้าใหม่
จะเริ่มต้นใหม่
เนาะ
ปล่อยว่ามันอีก
อืม
ปีนี้กำลังสิจบบริบูรณ์ จบแท้จบว่าได้นี่
เฮ็ดหน้าว่าปีหน้าไปข้าว่าปีฮื้อจุดบ่เป็น
อืม
มีแต่สิแก้มือใหม่อยู่จ้ะบ่
อ่า
กระทังนี่ได้จากโตแล้วแม่
โอ้ยนี่ใช้ได้กระปูน้อยตัวหนึงกับปลาดุกน้อยตัวหนึง มันใส่ขึ้นมัน ไปเบิดแล้วก็อาจารย์ไปซะเบิด
บัด บัดขึ้นจะงมเนาะ มากิน ดีแล้วที่ซุมหาออกมือวานนี่นะเนาะ
เอ้าก็บ่ได้เบิด เพราะว่ามันเบิดนี่
กะใครเนี่ยยังได้ได้คันเฮาลงมามือนี้แห้งสิงอยไปเลย เพราะว่ามื้อวานนี้ได้หลายแต่กะยังบ่เบิดเนาะ
โอ้มันบืนตายเด้อ มันบืนไปตายน่ะ
ตัวใหญ่ก็อาจสิบืนลงหนองกะคันลงหนองก็ดีอยู่ยังมีโอกาสสิได้กินอีก เอาเกี่ยวเฮาบ่นี่ เอาเฮาย่างมาฮอดเจ้าตอนใดปะ <laughs> โอ้ยโลโลเลเล กินยาดีวัดเข้าไป ทิฟฟี่กับดีคอเจน จะอีกจักมื้อจังสิเศร้าเด้ป๊าดพี่น้อง คุยกับปู่สร้างมาหลายเถหลายว่า ผู้ ปีนี้นะกระปูลาย เต็มที่เนาะมื้อแลงก่อนจังสิสอน หลายคนก็แนะนำให้ เฮ็ดอ้อมกระปูเนาะอ้อกระปูนะป่านนี้ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่พอดีเลยพี่น้องนี่พอดีเกี่ยวข้าวแล้วเลยและกระปูก็พอดีมันๆ พี่ เจ้าของน้ำมิดเองแสงเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้คนหายไปเบิดเลยเนาะมือสับนานี่เนาะ มันแปลกๆเป็นน้ำเบามีนั่นแหละมาแจกติบมื้อวานนี่ตื่นยามมื้อเช้ามาเขาเลยบ่มา
กันป้องกันไปพี่น้องเอ้ย นี่เจ็ดบ่ ได้ทิปเราไปไผไปมันบ่
<laughs> แจกติบแล้วมิดแองแสงเนาะสบุน เทื่อหน้าบ่แจกแล้วเด้อว่าซั่น <laughs> มื้อนี้ก็ทั้งเกี่ยวและก็ทั้งคนพร้อมเนาะและก็ทั้งปั่นพี่น้องเอ้ย ฟ้าวอยากแล้วคือกันเนาะ ฟ้าวแล้วฟ้าวขาย คันว่า
ตอนในวัน
ฮะ
เขาจะมาตอนแรกมาตอน
มาตอนแลงจ้า เพราะว่าพวกรถปั่นข้าวเขาเจ้าก็เขาจ้างคนเด้
สองคน
เขาจ้างคนไปเกี่ยวข้าวให้เนาะ ก็เลยว่าสิมาประมาณห้าโมงแลงพู้นแหละ พอดีหื้อของเจ้าแล้ว ก็ปั่นนำกันเลย ฮึ
บ่แล้วบ่แล้ว
แม่นบ่ก็คือเก่าแล้วเนาะโตเกียวนี้ยังอยากตากอยู่
มื้ออื่นสิได้ฮื้อจูนเรียน
ก็คือได้ปั่นคนละมื้อเนาะ หื้อเบิดมื้อมื้อนี้ก็คือสิบ่แล้ว
บ่แล้วบ่แล้ว
เกือบแล้วอาจสิยังแต่โตเกียววาน
เออก็เกี่ยวว่า
อืมเพราะว่าโตเกียวก่อนก็สิ
อยากให้มันแห้งนำได้อเกี่ยวว่า
หื้อแล้วอยู่ แม่นอยู่
มื้ออื่นก็แห้งแน่ก็มัดได้
มื้อแลงปั่นข้าวสวรรค์พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาลุ้นว่าเฮาสิได้ข้าวจักสอบปีนี้ แต่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่า เพิ่นแบบติดตามเฮามาโดนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สังเกตเรื่องไร่เรื่องนาเฮาเพิ่นก็ว่าเออ สวอนน่ะได้หลายก็แท้แต่ว่าเราเฮ็ดนาของหลายเจ้าเพิ่นว่าก็ถูกต้องเนาะ เฮ็ดแบบเบิดเฮ็ดพูดของเราเองแล้วก็เฮ็ดของอำมาลาเบามีจังซี้แล้วก็ของซีหวานของปะรวยเนาะสี่หาพูดเนาะ เลยได้หลาย
แม่
และเพิ่นน่ะอืมและเพิ่นน่ะคิดว่าแบบ ลุงเลินจังซี้เราเฮ็ดเป็นพูดเดียวหั้นนะแม่สวรรค์ก็เฮ็ดพูดเดียว
เออ
เออแล้วเขาว่าแม่เฮาน่ะ ได้หลายกว่าหมู่ คันแม่นแยกของเจ้าออกนะเจ้าอาจสิบ่ได้หลายเลยเขาว่า เป็นพูดไผพูดมันน่ะ เฉพาะหน้าแม่รุ่นเด้อพี่น้องสวรรค์สิเว้าสู่ฟัง เฉพาะหน้าแม่รุ่นที่มูลอีแม่เฒ่าปันให้นะเนาะ คันแม่นเฮ็ดแต่หน้าอีแม่เองนะคันมันงามก็ได้อยู่หกสิบสอบเนาะ จบ ก็คือแถวกกหว่าลงมาฮอดได้หันแล้วก็เบิด อันที่เฮ็ดเพิ่มแถวหน้ารองน้ำบ่ได้แม่นหน้าซุมข่อยได้ เขาเฮ็ดเพิ่มซื่อๆ <laughs> กะคันแม่นว่าปีหนึ่งเฮ็ดแต่หน้าแม่รุ่นก็คือปีหนึ่งได้หกสิบสอบเท่านั้นเนาะ แต่ว่าปีนี้นะคือสิได้หลายกะ เฮ็ดนาเซาแน่ไปเซานาเขาเจ้าเฮ็ดเนาะก็อาจสิได้บ่อนนั้น
คันที่พูดไผพูดมันน่ะก็เกือบบ่คันหลายคนบ่พอกินดอกพี่น้อง
อืม
ถ้าเฮ็ดเป็นพูดไผพูดมันน่ะ
แต่ว่าคันน้อยคนเนาะคันครอบครัวหนึ่งสี่ห้าคนนี่พอกินอยู่
คันเฮ็ดหลาย คันหลายคนน่ะกุ้ม แม่นถ้าหลายคนนี่บ่กุ้มกิน
ก็คือหน้าของแต่ละคนนะซ้ำกันเบิดเนาะบ่มีไผได้น้อยได้หลาย แบ่งแบบซ้ำพอดีงามเลยเนาะถึกแต่ละคนนะ คันครอบครัวหนึ่งสี่หาคนน่ะกลุ่มอยู่กลุ่มกินพอดีเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็แบบหน้าพอดีงามใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ทั่วเทิงเนาะ หลายๆคนก็ว่า เฮาบ่เอาฝุ่นมาใส่นามันเลยบ่งามหน้าน่ะใส่คือแม่น้องเมยเราก็ใส่หัก คือจัง
มันหลายพูดพี่น้องใช่มันบ่ทั่วปุ้ยมันพุ่นบ่หลาย
หน้าหาพูดนั่นเราก็ใส่ได้แต่พูดเดียวหั้นแหล้วพุ่นนะมันสิไปทั่วหาพูดบ่คะมันบ่ถึงพี่น้องเอ้ยพุ่นมันบ่หลาย งัวก็พอแต่ปานนี้
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะว่าทำ
พี่น้องเอ้ยบ่เคยจนบ่ฮู้ดอกนั่นเด้จบ <laughs> น้าน่ะซ้ำกันเบิดจ้าเนาะแต่ว่าอีแม่น่ะนอกจากพูดของเราแล้วแล้วเราก็เฮ็ดเพิ่มแถวหน้าร่องน้ำนี่นะ ที่จริงก็เป็นหน้าของเขาสวร
ของไฟรวม
รวมบ่หน้าร่องน้ำนี่
มีเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งแต่คนละให้ช่องให้แต่อีกของมันยาวไปบ่ได้
แต่ว่า เออ
ยาวขึ้น
แบบมาแบบว่ามันหลายหั้นนะเนาะเออกะต่างเฮ็ดซื่อๆ แต่ว่าปีนี้ก็งามอยู่เขาพอสมควรก็อาจสิได้หลายอยู่เนาะ รุ่นมือแรงพู้นละจ้าหอบสุดท้ายท้ายสุดของปีอะลีแต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาข้าวลงแล้วพี่น้องโลละเก้าบาทหนึ่งอะโกยบ่เป็นตายาขายส่ำข้าวใหม่
อืม
สิลงไปเรื่อยๆจนฮอดแปดบาทเจ็ดบาท
แม่นบ่
ขึ้นไปเจ็ดบาท
คันปีใดเฮามีข้าวขายนะมันก็อ้างเนาะเพอคนอื่นเขาก็ขายคือกัน
โอ้ยหกสีก็จนเขาบอกมาซื้อแล้วมันอ้าง
อืมแม่น ปีใดบ่มีข้าวขายก็ราคาข้าวแพง
เขามายากเนาะเขาแก้ไปขาย
สิบสามสิบสี่สิบห้าบาทแต่ว่าบ่เคยได้ราคานั้นดอกบ่มีข้าวขาย
ไปหาน้ำไปให้อันพวกมาเขาก็
แก้ไปกันราคาของเขาที่ใหญ่กว่านั้น
จ้า
น้ำกระติกมันเลยกูกูกิน
มันขึ้น
พูดแหละ
ขาย
เดี๋ยวให้นี่ก็สิแล้ว ไผ่ก็ผายกะ
นี่ไฟหนึ่ง
คือสิแล้วแบบ แท้ๆกับพายลุ่มพู้นละเนาะ ลอยน้ำเกี่ยวพายลุ่มนะ
น้อยวัน
แตกแซวๆแล้วก็อันนี้ก็บ่อป่าที่
ปลากระลายไหน
ตำนานเลี้ยงไว้แต่ปีแล้วพี่น้องบ่มีเลี้ยงแต่ว่าเหลือแต่บ่อ บ่ได้กินเนาะ สรุปว่าปล่อยป่านี่นี่บ่ได้เลี้ยง จ้าเอ๋ แต่กี้นั่นนี่เป็นน้ำสาง ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นน้ำสางอยู่ ป้าดป่าผักขะแยงคือมางามแถบปะเละ นี่
ขายลุ่ม
เดี๋ยวเอามา
บัดสิขึ้นก่อนขนาดเกี่ยวเมื่อวานนี่มางมป่าแล้วก็ถิ่มฮอดผักขะแยง
มากูม่วนกิน
แต่ละคนกับเพื่อสิมาฮอดมื้อนี้ก็เริ่มเบิดแบตแล้วเนาะ เบิดพลังงานบ่ค่อยมีปากมีเสียงแล้วก็มื้อนี้ก็แห้งก็ลดหน่อยถอยลงไปอีกคนกับปู้
ไปใส่เบอร์
ก็เลยอยู่คนละแจ๋มื้อนี้ก็จอดแก๊ดแจ๊ด
ทีมงานยังน้อยแต่เขาก็บ่สนใจ
มันสิแล้วแล้วไผก็เออฮู้ว่ามันสิแล้วหั้นเด้เนาะ
หายสาบสูญ
ก็คล้ายๆเฮาดำนา ดำนาสิแล้วนะแฮงก็เมื่อยคือว่าแต่ว่าเกี่ยวข้าวมันก็บ่ได้เมื่อยขนาดนั้นดอก แต่ว่ามื้อนี้นะขาดไปก็คือลุงเลินพี่น้องเนาะ ลุงเลินกับเมียเราเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เกี่ยวข้าวมัดข้าวเนาะอยู่พุ่นก็บ่มีไผมันก็เลยเงียบเหงาปกติเนี่ยเล่าเล่านิทานเล่าพื้นป่านนี้ได้หัวแล้ว มื้อนี้เงียบฮะ มื้อนี้เงียบกิ๊บ
เจ้า เจ้าซื้อก็ท่านมัดได้เนาะ
โอ้เมื่องัวกับผูกป้าไว้แถวไหนานี่แหละจ้าย่างไว้
มัดก็คือว่ามัดเขาเขาตัด
ย่างไว้แล้วก็สวยๆแล้วก็อาจสิมาเบิ่งนะ อยู่คนละสนเลยว่าแม่นผิดกันเกี่ยวข้าวมื้อนี้ บ่มีปากบ่มีเสียงแล้วพี่น้องจ้าคันยืนอยู่นี่ต่อ
จ้า
ยืนอยู่นี่ต่อไปนะคิดว่าคือสิผิดกันกับปลาแหล่ เล่าว่ามึงสิเว้าอยู่อีกเฮิงบ่โอ้ยความในใจต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า
เกี่ยวสิแล้วละได้
คนบ่หลายให้บักใหญ่ๆนะเขาเกี่ยวจนสิแล้วเฮ้ย
ตีเลยแล้วกันตีเลยแล้ว
สิได้ตีกันแล้วจ้าโอเคพี่น้อง พุนละ สิมีอีกคลิปหนึ่งสุดท้ายสามพายลุ่มเนาะ มาฮอนนี่ก็สิขออนุญาตไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำเด้อขอบใจที่ซอยเบิงโฆษณาให้เนาะ ไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี มามาสวรรค์ มาเล่นซอยพ่อแม่
<laughs> ย่านเขาจับหัวหยิกลงขี้ตมได้ไปก่อนพี่น้อง